มีผู้คนจำนวนมากที่มีอิสรภาพและความมั่งคั่งและมีธุรกิจเป็นของตนเองแต่ยังมีอีกหลายคนที่ติดอยู่กับชีวิตแบบเดิม และฟาดฟันกับการทำงานสัปดาห์ละ40ชั่วโมงด้วยวิธีการทำงานแบบเก่าๆอย่างที่ผู้เชี่ยวชาญเรียกว่าการทำงานแบบได้รับเงินจากการลงทุนโรงแรงกลับมาเพียงครั้งเดียวอย่างที่เป็นอยู่เป็นการหาเงินแบบทางเดียวแต่จะเป็นอย่างไรถ้าคุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณ และเพิ่มช่องทางการมีรายได้เพิ่มขึ้นมาลองวิเคราะห์ก,กันดูด้วยการสร้างทีมงานคุณจะมีรายได้จากการใช้สินค้าและขยายธุรกิจของทีมงานและเมื่อทีมงานของคุณเริ่มเติบโตอย่างต่อเนื่องคุณก็จะมีรายได้ต่อเนื่องด้วยระบบที่สร้างความเป็นไปได้อย่างไม่จำกัด โอเคถ้าเรานำแนวคิดนี้ไปใช้และทวีคูณมันสัก5้าเท่าเลิกคิดถึงการไปตามบ้านให้คิดแบบโลกยุคใหม่ลองจินตนาการว่าเราสามารถสร้างรายได้จากที่ไหนก็ได้อาจเป็นเวลาที่เราทานอาหารในตอนเช้ากำลังส่งลูกไปโรงเรียนและแม้แต่ตอนเข้านอนระบบนี้เรียกว่าการสร้างรายได้ต่อเนื่องซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถสร้างผู้มั่งคั่ง ผู้ที่มีอิสระภาพทางการเงินมากมายคุณจะได้รับเงินทุกครั้งที่มีการซื้อจากทีมงานของคุณไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามโอกาสในการสร้างรายได้นั้นไม่จากัดยกตัวอย่างจากการหารายได้เพียงทางเดียวคุณสามารถสร้างรายได้ขั้นต่ำ500บาทถึง15,000บาทต่อวันคุณไม่ได้เข้าใจผิด คุณจะมีรายได้มากกว่า150,000บาททุกๆ7วันรายได้ทั้งหมดสามารถทำได้จริงด้วยทฤษฎีและแผนการตลาดที่ได้รับการพิสูจน์ทั้งยังรองรับด้วยระบบการจัดการที่สมัยใหม่ของยุคนี้เริ่มธุรกิจด้วยการลงทุนเพียงเล็กน้อยไม่มีเรื่องปวดหัวต่างๆ แล้วคุณจะเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพแห่งอนาคตในขณะที่คุณกำลังดูวิดีโอนี้มีหลายร้อยคนเหมือนคุณได้ใช้ประโยชน์จากโอกาสตรงนี้ พวกเขาได้ใช้ชีวิตอย่างที่หลายคนฝันถึงหรือรูปแบบที่เขาต้องการผู้คนเหล่านั้นได้พุ่งทยานขึ้นไปสู่ฝันที่ไม่เคยคิดมาก่อนและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพแห่งอนาคตตั้งเป้าที่จะพุ่งไปแตะยอดขายที่1,000ล้านบาทภายในระยะเวลา3ปีข้างหน้าลองคิดดูสิระบบโครงสร้างพื้นฐานครอบคลุมทั่วประเทศผลิตภัณฑ์อีกทั้งผลตอบแทนทางการเงิน ที่ให้คุณสร้างรายได้ถึง5ขั้นตอนมากกว่าที่คุณเคยมีมาก่อนจะรออะไรอยู่คุยกับคนที่ส่งวิดีโอนี้มาเกี่ยวกับทางเลือกของธุรกิจที่เป็นไปได้ที่คุณจะเริ่มต้นนี่เป็นวิธีที่คุณจะสะสมรายได้ที่มีอิสรภาพและความมั่งคั่งบุคลากรแผนงานผลิตภัณฑ์และแผนการตลาดนี้คือวิธีที่จะปรับแผนชีวิตเพื่อรับรายได้มากขึ้น สุขภาพดียิ่งขึ้นสนุกกับชีวิตสนุกกับธุรกิจขอต้อนรับคุณสู่แนวคิดแผนการตลาดนักธุรกิจ Bridge One to n ine.